ต่อไปนี้คืออีกหนึ่งความไม่มีวัวผสมหรือความคอวออายอ ของบอร์ดบริหารแมนยูไนเต็ดในการซื้อขายนักเตะครับ ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นในฤดูกาลนี้นะ แต่มันเกิดขึ้นในดีลของเดอะหมุนอันโตนี่นะครับ มันเกิดอะไรขึ้นบ้างเดี๋ยวผมจะไล่เรียงให้ฟังกันนะ ก่อนอื่นเหมือนเดิมครับ ใครมาดูคลิปไม่ชอบกดติดตามช่องและกดไลค์ให้ด้วยนะครับ และหากท่านใดเป็นเจ้าของกิจการมีสินค้าขนมเครื่องดื่มหรืออยากสนับสนุนช่องในช่องนี้ก็ inbox มาเป็นสปอนเซอร์ช่อง หรือทักมาสอบถามก่อนได้ตามไลน์ที่ผมได้ไว้ด้านล่างนี้เช่นกันนะครับ ก็อยากมีผู้สนับสนุนรายการหรือว่าอยากมีผู้สนับสนุนช่องแล้วเนาะโอเคเข้าเรื่องครับ ล่าสุดนะครับสัก 2 วันที่แล้วนะครับ ผู้ก่อตั้งบริษัท SEG นะครับบริษัทดูแลผลประโยชน์ของเอริกเทนฮาร์เนี่ยได้ออกมาแฉเกี่ยวกับดีลของแอนโทนีครับเขาบอกว่าณฤดูกาลนั้นเนี่ยซัมเมอร์นั้นเนี่ย เอริกเทนฮาร์บอกกับบอร์ดบริหารแมนยูว่าเฮ้ยยุติการเจรจาได้แล้ว คือเอริกเทนฮาร์ขัดขวางเลยครับว่าราคามันเกินจริงไปแล้ว ไม่จำเป็นต้องไปติดต่อหรือไปดีลอะไรแล้ว แต่เป็นแมนยูเองที่กลัวว่านักเตะจะย้ายไปที่อาร์เซนอลก็เลยทุ่มแบบโง่ๆ100 ล้านยูโร แล้วไปดึงแอนโทนีมา ซึ่งรายละเอียดตรงนี้เดี๋ยวผมจะไล่เรียงให้ฟังนะครับ เพราะฤดูกาลนั้นผมก็ติดตามตลาดซื้อขายอยู่ ช่วงแรกๆเนี่ย ไอ้แมนยูไนเต็ดสนใจแอนโทนีนะครับ คือไม่ได้เป็นช่วงตลาดเปิดนะ เป็นช่วงกลางๆแล้วนะครับ คือแมนยูได้พวกลิซันโดรอะไรไปก่อนแล้ว แล้วก็เป็นช่วงที่แบบใกล้จะถึงช่วงท้ายๆของฤดูการซื้อขายละแมนยูไนเต็ดมีข่าวตอนแรกเนี่ยค่าตัวของแอนโทนีอยู่ที่ 40-50 ล้านยูโรนะครับ แต่แมนยูไนเต็ดไปดึงเชิงครับ ไปเสียเวลาจนอาเจบอกว่าล่วงเลยมาแล้วใกล้หมดช่วงเวลาของการซื้อขายนักเตะแล้วแมนยูไนเต็ดก็เลย ถูกเรียกค่าตัวเพิ่มเป็น 60-70 หรือรามไปถึง 80 ด้วยซ้ำและแมนยูก็บอกว่าเฮ้ยถ้าค่าตัวระดับเนี้ยฉันไปสนใจนักเตะคนอื่นดีกว่า ปล่อยข่าวว่าแมนยูไนเต็ดจะไปเอานักเตะคนอื่นแล้วนะ อาเจก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับแต่แล้วครับก็มีข่าวออกมาว่าอาร์เซนอลสนใจ ซึ่งในฤดูกาลนั้นเนี่ยอาร์เซนอลไม่ได้สนใจแค่เดอะหมุนนะครับคืออัตราความสนใจก็ไม่ได้มากมายนะ ฤดูกาลนั้นซัมเมอร์นั้นเนี่ยอาร์เซนอลสนใจลิซันโดรมาร์ติเนสด้วยนะครับแต่ลิซันโดรมาร์ติเนสเนี่ยเลือกที่จะไปเล่นให้กับเอริกเทนฮาร์ซึ่งเป็นนายเก่าของเขาในดีลของแอนโทนีเนี่ย อาร์เซนอลไม่เคยแม้แต่จะยื่นข้อเสนอแรกด้วยซ้ำครับแค่มีข่าวว่าสนใจแต่ทันทีที่ไอ้ที่อาร์เซนอลสนใจอ่ะคุณนึกภาพไหมความควายของในบอร์ดบริหารแมนยูอ่ะซึ่งทั้งนั้นที่มันเคยมีบทเรียนแบบนี้นะครับในดีลของคริสเตียโนโรนัลโดอันเนี้ยผมเข้าใจได้เพราะคริสเตียโนโรนัลโดคือตำนานของเรานะครับกำลังจะย้ายไปซิตี้ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านแบบคู่แข่งโดยตรงอ่ะและณตอนนั้นโรนัลโดยังฟอร์มอยู่ในจุดที่แบบต่อให้ไม่อยู่ในแผนของโซชาแต่แรกแต่เอามามันได้ทั้งค่าภาพลักษณ์ค่าลิขสิทธิ์อะไรต่างๆนานามันเป็นเรื่องของธุรกิจและก็โรนัลโดฟอร์มดีในฤดูกาลแรกแม้จะมีปัญหาในฤดูกาลที่2แล้วก็ย้ายออกไปแต่ในกรณีของอเล็กซิสซันเชสมันมีตัวอย่างให้เห็นแล้วครับอเล็กซิสซันเชสก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ซิตี้สนใจและมีแววว่าอาจจะไปแมนยูไนเต็ดก็ใช้วิธีการไป อัดค่าเหนื่อยให้เสนอข้อเสนอที่ปฏิเสธไม่ได้ที่ซิตี้ไม่มีทางให้อยู่แล้วจนอเล็กซิสซันเชสย้ายมาที่แมนยูแล้วก็ห้องแต่งตัวพัง มีบทเรียนอยู่แล้วไม่จำครับและอย่างที่ผมบอกครับอาร์เซนอลไม่แม้แต่จะยื่นข้อเสนอด้วยซ้ำแต่แมนยูครับจาก 80 ล้านมัวแต่ลีลาสุดท้าย พอตลาดใกล้ปิดอาแจกบอกว่าตอนนี้เราไม่ต้องการขายแล้ว เราจะไม่ขายให้คุณแล้ว ทางเดียวที่คุณจะเอาคือเสนอแบบบ้าๆเลยอะถ้ามึงจะเอามึงเอามา100 ล้าน และแมนยูก็โง่พอที่จะยื่น 100 ล้าน คิดเอานะครับ นี่คือความควายนะ ซึ่งผมอะตั้งข้อสังเกตหลายครั้งแล้วนะครับว่าเอริกเทนฮากมันจะมั่นใจในตัวนักเตะของตัวเอง ถึงขนาดบอกกับบริหารว่า100 ล้านมึงก็จ่ายแล้วเอามาหรือเปล่า ผมไม่มั่นใจอะว่าเอริกเทนฮากมันจะมั่นใจในตัวแอนโทนีขนาดนั้น ซึ่งไอความควายไม่จบเท่านี้นะครับ นอกจากแมนยูจะทุ่ม 100 ล้านยูโรกับนักเตะที่ยังไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรมากมายหรือไม่ได้ดังอะไรขนาดนั้นน่ะแมนยูไนเต็ดยังให้ค่าเหนื่อยกับแอนโทนีหลัก 200,000 นี่ไงคือปัญหาไงถึงตรงนี้ถึงปล่อยแอนโทนียากไงครับ นี่คือปัญหาเดิมๆที่แมนยูไนเต็ดพลาดมาตลอดและโชว์ความมาตลอด คอวอายอเนี่ยไอ้เหี้ยเกรงใจมันเลยนะ เปรียบเทียบเนี่ย ครั้งแล้วครั้งเล่านะครับ และผมมั่นใจว่าถ้ามันมีออกมาแชร์อีกนะ มันมีมากกว่าดีลของแอนโทนีแน่นอน ซึ่งอันนี้แค่เบาๆนะครับ บอกได้เลยนี่คือความไม่มีวัวผสมจริงๆ เหนื่อยใจจริงๆนะครับ กับบอร์ดบริหารแมนยูแม่งสุดอะกดติดตามช่องให้ด้วย